วันนี้ก็เลือกซ้ำกับ X นะอันนี้ไม่ได้คุยกันเหมือนกัน X เลือกตัว BDMS มาวันนี้ผมก็เลือก BDMS มาซ้ำจริงๆ BDMS ผมเพิ่งเลือกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเมื่อวานนี้ rebound กลับขึ้นมาได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับที่ประเมินว่าลงมาแตะโซนแนวรับตรงเนี้ย27บาท50บวกลบเนี่ย downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ วันสองวันที่แล้วเห็นข่าวว่าคุณหมอปรมาพร
ค่ะ
ปราสาททองโอสถเนี่ยซื้อด้วย
อืม
ที่ราคา28บาทก็น่าจะเป็น อีกหนึ่ง catalyst หรือ sentiment ที่ทำให้ตลาดเชื่อมั่นมากขึ้นว่าโซนตรงเนี้ย ขนาดผู้บริหารก็ยังมองว่าเริ่มน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ ในแง่ของตัวกำไรนะครับ สำหรับตัว BDMS เนี่ย Q2 เนี่ยแน่นอนคงชะลอ QQ นะครับจากปัจจัยฤดูกาลแล้วก็ปกติมักจะเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของปีนะครับแต่ว่า Q2 เนี่ยเหลืออีกประมาณสัก1เดือนเนี่ย ก็อาจจะมีแรงหนุนเพิ่มเติมจากตัวโควิด
โควิดน่ะ อืม
จริงๆมันมาตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็หลายโรงพยาบาลก็ออกมาประกาศใช่ไหมว่า
เตียงเต็มจ้ะอืม
เตียงเต็มอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่อยากให้เกิดนะแต่ว่าพอมันเกิดแล้วมันก็
ค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือกลุ่มโรงพยาบาลก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ไปทั้งผู้ป่วย OPD ที่มากขึ้นแล้วก็ตัว IPD ที่มีตรงนี้มาฟิลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในขณะที่ รายได้จาก ผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยก็ทยอยฟื้นตัวนะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ได้เป็นช่วงที่เขาเข้ามาเยอะแต่ว่ายังไงมันก็ดีกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทั้งปีเนี่ยเชื่อว่ากำไรเนี่ยน่าจะยังโตได้ระดับ
ค่ะ
1.35 หมื่นล้านนะโต 7% เยือนเยียทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยดีมากนะฮะ
ก็ฐานสูงนะอืม
แล้วก็ก่อนโควิดเนี่ย BDMS จะกำไรตกประมาณสักแถวๆหมื่นล้านบวกลบอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกำไรก็เรียกว่ากลับมาเกินช่วงก่อนโควิดไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับค่าลงค่าแรงอะไรไม่ได้กระทบนะ ทลายทุนผูกขาดอะไร
ไม่น่า
ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะ BDMS เนี่ยโอเคอาจจะเป็นเชนที่ใหญ่ที่สุดก็จริงแต่ว่าถ้านับในแง่ของ ปริมาณเตียงเทียบกับเตียงโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่ายังคงเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง safe นะเศรษฐกิจโลกชะลอก็
ไม่กระทบ
ไม่ได้มีผลนะครับประเด็นการเมืองไม่ได้มีผล
ค่ะ
นะครับก็เลยหยิบ BDMS มาแนะนำซ้ำอีกทีนึงนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่34 บาทนะครับ ช่วงต้นรายการเห็นมีนักลงทุนพิมพ์มาถามท่านหนึ่งด้วยว่า BDMS ยังเป็นหุ้น safe อยู่ไหมก็ใช่นะยังเป็นหุ้นทั้ง safe ทั้งเติบโตเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม